พี่ริว พี่ริว วันนี้หนูอยากเปลี่ยนบรรยากาศค่ะ ขอหัวข้อเบาๆฮาๆได้ไหมคะ
ได้เลยยูริ งั้นเรามาคุยกันเรื่องคำภาษาญี่ปุ่นที่คนไทยฟังแล้วขำดีกว่า พี่สอนทีไรนักเรียนขำทุกรอบเลย
หนูมีคำหนึ่งในใจเลยค่ะ หาซามิ ฟังเหมือนหาสามีเลย
ฮ่าฮ่าใช่เลยฮาซามิ แปลว่ากรรไกร แต่คนไทยได้ยินทีไรกลายเป็นหาสามีทุกที เด็กบางคนยังเคยพูดว่า คุณครูครับ ผมหาสามีไม่เจอเลยนะ
โอ้ขำไม่ไหวค่ะ แล้วมีคำไหนอีกไหมคะ
คำนี้ฮิตเลย คังเคไนอ่านว่า คังเคอิไนแปลว่า ไม่เกี่ยว แต่คนไทยฟังเหมือนกางเกงใน เช่น พูดว่าโซเรวะคังเคไนคนไทยจะขำกันทั้งห้องเลย
หนูก็เคยค่ะ ตอนเพื่อนญี่ปุ่นพูดเร็วๆว่าคังเกไนโยหนูเผลอขำมาเลย
อีกคำหนึ่งที่พี่เคยเจอแล้วฮามากคือ นิไซแปลว่าสองขวบ แต่นักเรียนบางคนดันได้ยินเป็นนิสัย แล้วก็แต่งประโยคว่า นิสัยน่ะ เพื่อนเลยถามว่า หลอกด่าปะเนี่ย
<laughs> หนูว่าแบบนี้ช่วยให้จำง่ายด้วยนะคะ เพราะมันติดหูดี
จริงเลยยูริ ถึงจะขำ แต่ก็ช่วยให้เราจำคำศัพท์ได้เร็วขึ้น จำไว้ว่าขำได้ แต่อย่าจำผิดนะ
ใครมีคำญี่ปุ่นที่เคยฟังแล้วขำจนกลั้นไม่ไหว คอมเมนต์มาแชร์กันได้นะคะ หนูอยากรู้ว่ามีคำไหนอีกบ้าง
โอเค แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าครับ
บ๊ายบายค่ะ